สบายดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อจ้ามือนีเบากะหนา่นก็สซิมางัดอันนี้ออกว่ามันสิออกมาสวยงามปันใดก็มาถาเบิ่งกันเลยเด้อมันสิแย่ออก่หรือมันสีจังใดสามคนได้พี่น้องใช่ๆลองมาระบายสีเด้อาดนี้ เป็นอะไรพี่น้องมาในพนงานกันน่ะเออเอาดินใส่แล้วก็สีเอาต้นนั่นแหละใส่ต้นเขียวๆนั่นแหละโอ้หลยิบพนี่คกเลยเบไปชิคุณเด้เันเลยดินกับมันนาน เขาต้องซื้อดินอันน้เนาะเป็นหลดต่างหากเนาะกาะอันนัมันมีแต่ดินดากนี <horn> ่ดินหนาดินเนีนี่ค่ะปลูกได้ย่ักเนาะินปดอ้าดินดินเป็ดสอบมันนอนเยพามันแพงค่ะ่แม่นอันหนึ่งสิบพันพ่นบฮตถุงหนึ่งสิพ ผสมได้เลยเอาตะมันได้ผสมมานะป,ะนปะวัตรนั้นมันมีอาหารเนี่ยเป็นเออน้ำขันหัสื่อเป็นแสนปวกว่าปวปภูันี่อีกพอดินอันนี้ห้ามันมีแต่ดินดาก

บ้าบ้านได้คอยก็สิอนุญาตคอยก่อนได้สิว่าถ่ายคอยยังยัง่เห็นทางเห็นทีเพี้ยนเดีนีวไม่ได้เห็นทีเพี้ยนแดี๋ยว่าเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วันล้วในยูทูบก็มีจะในในเฟซบุ๊กก็มีอันนี้ผมยังอันนี้ผมยังอ๋อกำลังเป็นข่าวตอนนี้เอ๋อลู้พูดไปเลยไอนอนเมื่อคืนนี่นอนฟันดีอยู่นอนนอนฟันดีเลยนอนตีหนึ่งเพื่นวะ นอนนอกนอนนอกนอ,นนอกวัโอ้ยจะขอเป็นประจำเดือนก็นเลยงุนงิดก็เลยหายคนอ่ะไปนอนนอกซื่อๆดอกเออก็เลยหายคนนอนนอกรุ่นเดือนหน้าอีกที่น้องได้เดือนนี้หมดวังแล้วสิรุ่นไปรถหมดวังแล้วเดือนนี้ เออตั้งหั่นแล้วแล้วก็หาดินมาใส่ป่ะขอบใจหลายๆกุ้งมาเฮียนแล้วแหละสิว่าเฮียนนําแล้วเดี๋ยวอันเอื้อยซื้อทรายก่อนยังบ่มีทรายมื้ออื่นก่อนเงินออกบ่งามนี้ก็ยากหาได้สําเร็จสําเร็จคร่งนึงองลาไปจังีแล้วกุ้งเดือนนี้ได้เงินอยู่บ่ได้ได้ครับ2เดือนได้เทื่อนึงว่าอันอันแม่นางใหญ่ก็ได้เดือนนี้แหละพี่น้องผู้เพิ่นมาแล้ว <c oughs> อันนั้นอันบังไปหยกอันนี้ถอเฮื่อนเช้าแป้งคณะข่อยอันขอสื่อน้ำเล่าอันหนึ่งมาว้จูดขี้เหงื่อะดีถอเลา่านะ <c oughs> <c oughs> เอองามเลยเฮ้ยท่าซีก่อนให้พี่น้องบ่ง นี่ทอนี่ขอสื่อตำลาวอันหนึ่งอ้าวไปจูดขี้เหนื่อได้ล้างบ้านอยากไปหาลานเลย เพราะเขาเอาตัวพุนเขาเลือกก่อนได้เขาเลือกก่อนเอขาเลือกก้อนได้ขาเลือกตัวดีได้ตัวนั่นได้แตกแตกเขาบริี้ไเล็กได้เสื้อกรายการนั่นเนาะยางหลุดเนาะตีหลดแม่นั่งใหญ่กันเงินเดือนผลก็ได้เดือนนี่พี่น้องมา มาามาหับเงินเดือนเด่นิตัน้วาตั้งใจมาหาเงินเดือนนาลูกไปดินแล้วก็เลยมาเวะมาเะมนาเียรานอก่อนจะสิกาเอาสื้อเอาสิั โอ้โอ <ổ> ้ก oh, oh, ุ้ง <story> ว <clipping thôi> oh, ่ะ <grateful> กุ้งถ้าเบากุ้งผัดเจ็บขาอยู่พี่น้องเอ้ยไว้บ่กุ้งเบากรวัยไว้บ่บ่ไว้ละวางไรค่อยๆในเด้อทางหนาเด้อบ่ไว้ลราบอกได้วางไรกุ้งเอ้ยพอเทาวันนี่ได้ไว้บ่โอ้ยว่านั่น ผู้อยู่ข้างหน้าได้ยก OK สูงกว่าหมูเดี๋ยวฝนสูงจ,จุดหลังบ้านเสร็จแล้วจุดขี้เหยื่อค่ะเอาวางก่อนก็นได้ยันพักขนักโอ้ยคนไปเอาตังออกก็เด้อเอามาไว้จุดขี้เหยื่อถามสื่อน้ำชาแปงว<อ>า,างนี่แหละวางนี่ก่อน จะเคลื่อนเนาปกาเศร้า,ามเมื่อยพราะงี้นักขนาดเลยพี่น้องโอ้ยขอบอกขอบใจหลายๆมึงไข่พระทววันพี่น้องมันใครเนี่ยมันมันมาันขำมากเลยไม่เป็นใครคือพุอออออ่นมึงอยู่นี่ก็ไก่พระทววันพี่น้องไก่พระทววัน มาพักอยูน่นี่นี่ที่นี่กาหน้ากาสิมาลงสีแล้วพี่น้องเลยสีลงสีบัวเพราะว่าสีนเหลนะเือหลอยสีบัวนี่ก็เลยใส่มันเป็นประโยชน์จ้ะพี่น้องค่อยๆเห็ดแน่จ้าลงไปหมูทุขันบอกคือคอยเปลี่ยน อันโอ้ยค่ะกระดีกว่าเขาปะสีบาลาล่าเนะพี่นอ้องเอาใบทาต้นดอกไม้โถโถลืมลืมโถดอกไม้เดี๋ยวถ่ายคลิปหน่อยได้พี่นอ้อง งามอยู่เฮ้ยงามอยู่งามอยู่งา,ยงามจ้าผัวเห็ดกับง,งามแหลนะเนาะโอ้ยงาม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 ,งามขักเลยพี่น้องเอาเวลาว่างให้เป็นประโยชน์ เฝนเอาเศษดินเศษทรายนี่นะพี่น้องที่มันเหี่ยนะมูลนีนนนนนน่นี่นี่เห็ดนี่ยพี่น้องเราได้ซื้อทรายใหม่ก็สิให้เฝนเห็ดบัวเสาก่อนเลยพี่น้องเด้อเพระาะว่าเสาเขายังมันยังโบลเลอุเลยยังสิได้ตกแต่งเสาเนีน่ยากให้มันง,งามๆไปแหละแล้วก็ได้สำนี่เพระาะว่าตรงวางกลางเสาก็ยังสีได้เห็ดอยู่สีได้ซื้ออันอันอนั้นซื้ออันกระเบื้องอันนั้นมาใส่เอาบอ่ติดเอาบอ่อละ หรือว่าเห็ดแบบที่คอยว้าของฮันเนาะมันจะเข่ากันเนาะก็จังเข่ากับอันนี้กครงเอี่ยมเนาะงามปะพอถวันมางามงามเอาบอเอาจักน่วยร้านเคยมามาซอยกันมาสัน เป็นจังไดแล่ะพี่น้องจ้าขานาดเห็ดยังข้าดลงสีมันก็กงามเลยเนาะพี่น้องเนาะคือคนแหละแต่งแล้วก็งามพอแต่งก็มุญยุดอยู่ ก็น่าเพราะลาตีลาน่อไปก่อนเดี๋ยวพี่น้องติดตามคนตามคนไลน์่พฤติส่งกระดานเลยแบบ๊ายบายพี่น้องขอลาไปก่อนเนะจ้ะขอบคุณทุกไลื์ทุกเมนทุกคนที่เข้ามาหลับชมซีมือก็น่าเห็ดกระถางดอกไม้เด้อพี่น้องจ้านี่แหละซีมือคนจับกล้องกับเด็พี่น้องเอ้ยเรียบร้อยรอให้ซีแห้งแล้วก็เอาดินใส่แล้วก็เ,วกเตรียมปลูก